กับข่าวบนเนาะ
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการค่ะอาจารย์
เจริญพรเด้อ
ค่ะ
โยม พี่โยมน้องก็ได้
ค่ะ
ตามแนวทางบ่
ค่ะมาตามแนว
ค่ะมาตามแล้วของอาจารย์กับเขาบนเขาล่างเนาะเมื่อกี้นี่
มาน้ำเพิ่นบ่
ก็ได้อยู่ค่ะบ่ได้หลายค่ะอาจารย์วันนี้ล่ะ
พูดถึงว่าเลขคำนวณมันกับเขาอยู่ เขาล่างกันว่าล่างกับล่างตรงๆอยู่ แต่บนมันโอ้ออกกลางพอดีเนาะ95
อื
ค่ะ
97มันก็ออก 96
ม ค่ะ
แต่คำนวณสูตรใหม่ไว้เฮ็ดให้มันหน่อยลงกว่าเก่า แต่บ่มีคนมาทาย
ค่ะ
มันก็เลยกลายก็ส่งไปโยมทางไลน์อยู่ส่งไปเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่
ค่ะ ที่คำนวณขึ้นมาใหม่ก็ถือว่าเป็นเข่าเป็นงวดแรกกันบ่ค่ะอาจารย์
งานเป็นงวดแรก
งวดนี้ก็ตาม
นี่ก็คืองวดที่สอง
ค่ะ
แปลว่าสูตรใหม่กับสูตรเก่าเลขมันตรงกันมาเนี่ย ทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าแต่มันจะสลับกันตรงที่ว่าล่างกับบนนี่คือ
ค่ะ
มาตรงกัน
งานที่วงกลมไปนั่นนะ ถ้าพูดถึงว่ามักเมื่อยก็ให้เน้นเจ็ด เน้นเจ็ดไปเด้อมักวิ่ง
ค่ะ
7 กับ 3
ผู้ใดสายวิ่งสายเมื่อย เป็นมาเพื่อ
ข้างบนนี่คือเป็นสูตรเก่าที่ว่าบนสี่คู่ล่างสี่คู่
ค่ะ
วันเมื่อกี้มันก็เข้าล่าง ตรงๆอยู่หัวล่าง พูดถึงว่าล่างก็ล่าง บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะ
ค่ะ
แต่พูดถึงว่าสูตรใหม่นี่ก็เข้าบนตรงๆอยู่แต่บ่ได้ทายออกอากาศ บ่ได้ทายออก
ค่ะ
เขา ไว้ว่าบนมีสองคู่ล่างสองคู่มันก็เข้า96เข้าบนตรงๆเพื่อน นี่คือว่าเป็นงวดที่สองของสูตรใหม่
ค่ะ
ค่ะสูตรใหม่แม่นบ่ค่ะสูตรเดียวกันกับอัน
96
อันนี้สูตรเก่า
เมื่อกี้นี่
ค่ะ
ที่ว่ากับสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกัน
ค่ะ
ที่ว่าบนสี่คู่ล่างสี่คู่
อืม ค่ะ
ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
นั่นคือสูตรใหม่เฮ็ดให้หน่อยลงกว่าเก่า
ค่ะ
ตัดให้หน่อยลงเก่าๆตัวนี้
แม่นให้เหลือสองคู่
บนสองหางล่างสองหาง
แม่น แต่ตัวเลขมันกับตัวเดียวกัน
ค่ะ บัดนี้อันคำนวณเลขว่าเราอาจารย์นั้นฝันดีบ่คะงวดนี้
ยังมาฝันอยู่
<laughs>
แต่ถ้ารอเบิ่งมืองานก็มาร่วมงานนำเพิ่นเด้อ
อาจจะบวงสรวงที่ว่าวันที่9นี่เห็นบ่คะอาจารย์
แม่น วันที่9นี่ล่ะ
อืม
อาจจะมี3ตัวเด็ดๆก็ได้มื้อนั้น
ค่ะ
แม่นค่ะ
ปู่ย่าสิเฮ็ดให้เห็นก็ได้
ค่ะ
ค่ะแต่ก็กับปู่ย่านี่ตัว งวดนั้นก็สามตัวตรงๆว่ามันบ่เนาะ
แม่น
พูดถึงว่าตัวเลขนี่ก็พิจารณาเบิ่ง แต่ว่า มักนำอยู่เพราะว่ามันตรงกันทั้งสองสูตร
ที่มักที่สุดก็วงกลมแดงจึงครึ่งไว้เนี่ยมาค่ะอาจารย์
แม่นที่ว่ามันตรงกันสูตรใหม่กับสูตรเก่ามันตรงกัน
ค่ะ เราจับตาเบิ่งดีๆเด้อค่ะ FC ค่ะอาจารย์ก็บอกแล้วว่ามีสูตรคำนวณเก่ากับสูตรใหม่มันมาตรงกันนะคะ
แม่นพูดถึงว่าสูตรใหม่ก็เข้าบนตรงๆอยู่งวดเมื่อกี้ก็ได้
คัดให้ ค่ะ
พูดถึงว่าสูตรใหม่ สูตรเก่าก็เข้าล่างตรงๆอยู่กันว่าล่างก็เป็นล่าง
ค่ะ
บนก็เป็นบนอยู่
เบิ่งไปเบิ่งมามันก็เลขบ่หลายตัวเด้แต่ว่าอาจารย์เฮ็ดเป็นสูตรใหม่สูตรเก่าให้เบิ่งซื่อๆมันก็เลยคือเลขหลายตัวแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ
ถ้ามักสูตรใหม่ก็พิจารณาเบิ่งถ้ามักสูตรเก่า ก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เพราะว่ากันพูดถึงว่าบนก็ให้เน้นบนไว้พูดถึงว่าสูตรเก่า
ค่ะ
ล่างก็ให้เน้นล่างไว้
เพราะว่าของอาจารย์นั้นเฮ็ดออกมานี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ
ก็คือจังมันเข้างวดเมื่อกี้กันว่าล่างก็ล่างเลย
อืม
ก็ให้เน้นล่างไว้
ค่ะให้เน้นล่างไว้
ค่ะ
นะก็เน้นล่างกันบนไว้นำหน่อยนึง
ค่ะผู้ใดมักบนกับกันไว้นิดนึงกัน37
จะได้ มาทายอยู่ดอกโค้งสุดท้าย
สุดท้ายเมื่อกี้นี่เนาะ
โค้งสุดท้ายบ่ได้มา
บ่คงสุดท้ายเมื่อกี้หนูก็ลงไปชุมพรไปเผาศพอ้ายเพิ่นแต่เนี่ยอาจารย์ได้มาบ่ทันก็ให้ พ้องผ้ารวยมาทายให้อยู่
เราก็มาทายอยู่กับโยมพ่อเพิ่นก็ได้
ค่ะ
ค่ะกับ
ค่ะ
เพิ่นก็ส่งให้อยู่ ส่งตอบ เดี๋ยวหนูเขียนไว้
ฝนตกก็แดดออกเนาะ
ค่ะ
เอาเห็ดบ่หึบ่พาไปเก็บเห็ดก่อน
<laughs>
เห็ดกำลังออก
ค่ะ
อาจารย์นี่มีฝันว่าเป็นจังไดคะเป็นบ่เป็นเรื่องบ่คะหรือจังได
มันฝันว่าเป็นตัวเลข
พ่อเว้าสู่ฟังพ่อเว้า
ฝันว่าเป็นต้น
ฝันว่าพระมาหามาหามาคุยนำซื่อๆ
ค่ะ
เพิ่นมา
อ๋อ
เล่นมาถามข่าวซื่อๆบ่ได้ว่าจะตีเป็นเลข
อื
ถ้าเป็นเลขก็จะฝันอีกแบบนึง
ม
ค่ะ
ค่ะ
ฝันเป็นโตหรือฝันเห็นโลด แต่มันบ่ค่อยฝัน
การเนาะ
ยากอีหลี
นั่นน่ะค่ะ
ถ้าฝันนี่ก็ คือสิฝันนี่ก็เอาไปเป็นเลขได้เลย
ค่ะ
ก็รอเบิ่งของ
ก็ รอเบิ่ง
สุดท้ายนำเนาะค่ะ
มื้อบวงสรวงก่อนบ่แน่คือกัน เพิ่นอาจจะให้ฝันมื้อนั้นยามแลงก็ได้
รอเบิ่ง ค่ะ
หรือเพิ่นอาจจะเฮ็ดให้เห็นมื้องานก็ได้
ค่ะ
พูดถึงว่าเลขงวดนี้อย่าถิ่ม7กับถิ่ม1เด้อเลขงวดนี้
7 กับ1เพราะว่าประมาณสองหรือสามงวดแล้วเนาะอาจารย์7นี่37นี่มักน้ำอยู่มัก37 39
มักตัวใดแม่
นี่แล้วมักทั้ง37ทั้ง59ตอนนี้จำตาแห้งเลย64ก็งามเนาะ
63 64ติ
ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะถ้ามักกระจัดคัดกระพานเด้อค่ะ นี่ก็เป็นสูตรคำนวณของ พระอาจารย์โต้งนะคะทั้งสูตรใหม่สูตรเก่านะคะได้แอดสิสรุปให้ฟังเนาะค่ะ สูตรเก่านี่บน มี37 39 57 59นะคะ เน้นไปที่37 39ส่วนล่างนะคะ มี91 97 15 17นะคะ ส่วนล่างบ่มีเน้นบ่ค่ะอาจารย์ยังบ่มักชอบเป็นส่วนโตบ่ค่ะ
ล่างนี่ยังบ่เท่าใด
ยังบ่เท่าใดนะคะเดี๋ยว
คือว่าที่มักนี่คือ เลขที่ว่าวงกลมไว้นั่นน่ะ มันตรงกัน
อ๋อมันตรงกัน
สูตรใหม่กับสูตรเก่า
ค่ะ ส่วนเลขคำนวณสูตรใหม่ของอาจารย์บนเน้นมีสองหาง63 64นะคะ ส่วนล่างมี37 39อาจารย์มักแห้งที่สุดกันนี่นะคะมันคำนวณมาตรงกันก็คือ37กับ39นะคะ ส่วนวิ่งวิ่งนี่เป็นบนล่างได้เลยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เน้นไปที่7ล่องที่3เนาะค่ะ อาจารย์บอกว่า เป็นบนล่างได้เด้อ FC ค่ะ ผู้ใดมัก เลขวิ่งเลขเมื่อยเนาะค่ะ
เลขหางเดียวกัน
อืม
ทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าเนาะค่ะก็ตัวเดียวกันตรงกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น
ค่ะก็ งบน้อยนะคะงวดนี้ก็ถือว่าบ่หลายเนาะค่ะ
อาจารย์คำนวณออกมาให้แล้ว
ถ้ามักสูตรใหม่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
คือกันเพราะว่า สูตรใหม่นี่ งวดเมื่อกี้ก็เข้าเป็นงวดแรกนี่ก็คืองวดที่สองแต่ว่าสูตรเก่านี่มาแตะโดนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันพูดถึงว่าสูตรเก่านี่กันเข้าบางเทื่อก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่งวดเมื่อกี้มันเข้าล่าง ของสูตรเก่า
เขาบนของสูตรใหม่นี่มันบ่ค่ะ
แม่น
เขาล่างของสูตรเก่าเขาบนของสูตรใหม่นะคะ FC บัดนี้งวดนี้อาจารย์กับ เอาทั้งเก่าทั้งใหม่มาให้เบิ่งเลยค่ะมาตรงกัน
มันก็ตรงกันเนาะค่ะแต่ว่า ล่างของสูตรเก่านี่ยังบ่ได้เน้นเนาะค่ะก็สูตรใหม่เนาะค่ะก็รอติดตามอีกเนาะค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวรออาจารย์ เดี๋ยวแอดก็จะมาติดตามให้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
งวดนี้บ่พลาดดอกโค้งสุดท้ายก็ได้บัดนี้
ถ้ามัก พูดถึงว่าถ้ามักล่าง
เอานี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของพระโต้งนะครับงวดวันที่16มิถุนายน2565นะครับ พระโต้งก็ เว้าค่อนข้างสิเบานะครับบุญนำโชคกับมา จะมาสรุปให้ฟังชัดๆอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับสูตรเก่านะครับบนก็ได้มา37 39 57 59นะครับ ส่วนล่างสูตรเก่าก็ได้มา91 97 15 17นะครับ ตัวเน้นสูตรเก่าก็คือ เน้นไปที่บนครับ37 39ต่อมาเป็นส่วนสูตรใหม่นะครับผมบนก็มีอยู่2หางมี63 64ครับ ล่าง สูตรใหม่มีอยู่2หางคือกันกับ37 39ก็คือเก่าครับโตเน้น ก็ยังเป็นโตเก่าครับ37 39สำหรับ สูตรใหม่ล่างนะครับ เลขวิ่งก็มี7กับ3ครับโตเน้นก็คือให้เน้นไปที่7ครับ เอา FC มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับบุญนำโชคหาไม่เป็นแนวทางบ่ได้หมายความว่าตัวเลขของพระโต้งจะถูกทั้งหมดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ